เกณฑ์ในการคัดเลือกเนี่ยพี่ขอพูดเกี่ยวกับสถกับวทบก่อนว่ามันมีเกณฑ์อะไรในการคัดเลือกเนาะเกณฑ์ในการคัดเลือกของสถเนี่ยเขาต้องการผลการเรียนเฉลี่ยสะสมเนี่ย20%แล้วก็เอกสารผลงานเนี่ย20%อันนี้ของสถ5ปีนะสทบ5ปีแล้วก็ตัวคะแนน interview เนี่ย 10% อันที่4ก็คือการแสดงทักษะความถนัดเชิงประจักษ์ต่อหน้ากรรมการ50%ก็คือการที่เราเข้าไปวาดเข้าไปทดสอบทางคณะเนี่ย สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับ TCAS รอบหนึ่งแต่เป็นของสถาปัตยกรรมศาสตร์ของมหาลัยเกษตรในปี 2565 ปีการศึกษาเนี่ยจะรับกันทั้งหมด 80 คนเยอะในระดับหนึ่งแต่ว่าเขาจะแยกเป็นหลายๆสาขาเนาะเดี๋ยวพี่จะอธิบายอีกทีหนึ่งโอเคคราวนี้เนี่ยรับสมัครวันที่ 13 ธันวา 2564 ถึง 14 มกราผ่านระบบออนไลน์เนาะ www.admission.ku.ac.th แล้วก็ชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสโอเคสมัครได้ถึงวันที่ 14 มกราแสดงว่า final เราอยู่ 14 มกราซึ่งจะต่างกับจุฬาศิลปากรแล้วก็ลาดกระบังอันนี้คือเขาอยู่ในปีนี้แต่นั้นคือข้ามไปปีหน้าเลยเนาะวันที่ 27 มกราเนี่ยประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์สอบสัมภาษณ์โดยการ login เนาะแล้วก็ 29 ถึง 30 มกราปี 2565 เนี่ยเป็นวัน interview หรือสอบสัมภาษณ์แล้วก็เขาจะประกาศรายชื่อภายในวันที่ 6 กุมภาพันธ์เร็วมากแล้วก็ final คือวันที่ 7-8 กุมภายืนยันสิทธิ์จ่ายค่าเทอมคราวนี้ตัวเกษตรเนี่ยเราจะโฟกัสไปที่ตัวนี้ละกันจริงคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์เนี่ยมันมีหลายสาขาวิชาเนาะจริงๆเกษตรเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 4 ภาควิชา พี่จะพูดเกี่ยวกับภาควิชาแรกก็คือภาควิชาสถสถาปัตยกรรมศาสตร์เนาะขอมัดรวมตัวแรกก่อนตัวแรกที่มีเงื่อนไขที่ใกล้เคียงกันโอเคก็คือมัดรวมสถสถบสถาปัตยกรรมภาคหลักของเกษตรเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบก็คือเป็นสถบก็คือเป็น5ปีกับวุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิตก็คือวทบสถาปัตยกรรมศาสตร์4ปี2อันนี้แตกต่างกันเนาะ5ปีกับ4ปีถ้าเป็นวทบเนี่ยจบมาถามว่าสอบใบประกอบวิชาชีพได้ไหมสอบได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าจะต้องมีประสบการณ์การทำงานในถึงในจุดสักปี2ปีแล้วเราก็สามารถไปยื่นสอบใบประกอบวิชาชีพได้เหมือนกันก็คือสทบเนี่ยวทบแล้วก็ภูมิสถาปัตยกรรมภูมินี่เรียน5ปีเขาบอกว่าเงื่อนไขของคนที่สมัครเนี่ยโอเคเราต้องอยู่ม.6 ถ้าเรามีใบประกาศนียบัตรอื่นกศน.หรืออะไรพวกเนี้ยเราก็สามารถลองยื่นได้คราวนี้ความยากของกศน.หรืออะไรพวกนี้มันจะโดนกันในระดับหนึ่งอยู่แล้วคนถามว่าปวช.ได้ไหมได้แต่อย่าลืมว่ามันจะต้องมีเงื่อนไขตัวที่2มาซึ่งมันจะสกัดดาวรุ่งเด็กปวช.ในระดับหนึ่งเพราะว่าเรียนรายวิชากลุ่มวิทยาศาสตร์เนี่ยรวมกันแล้วไม่น้อยกว่า22หน่วยกิตและกลุ่มสาระการเรียนรู้เนี่ยคณิตศาสตร์ไม่น้อยกว่า12หน่วยกิตคณิตศาสตร์นี่พอเข้าใจแต่พอมันเป็นกลุ่มวิทยาศาสตร์แสดงว่าเกือบทั้งหมดนี่มันจะต้องอยู่สายวิทย์ยกเว้นน้องที่อยู่ม.4 ม.5 เนี่ยสายวิทย์แล้วม.6 กลับมาเป็นสายศิลป์ซึ่งจริงมีน้อยมากโอเคตัวเกรดเฉลี่ยเนี่ยถ้าเป็นสถ5ปี วทบเขาจะเอาเกรดเฉลี่ย 5 เทอมไม่น้อยกว่า 2.75 แต่ถ้าเป็นภูมิสถาปัตยกรรมหรือว่า landscape เนี่ยเขาจะเอา 3.00 เลย อันนี้คือสิ่งที่ไม่เหมือนกันละ ตัวสอทอเนี่ยเขาต้องการจริง ๆ แล้วทุกทั้งสอทอทั้งวทบและ Landscape เนี่ยเขาต้องการผลงานหรือ Portfolio คือเขาให้ไม่เกิน 10 หน้ากระดาษ A4 ซึ่งจริงแล้วใกล้เคียงกับลาดกระบัง จุฬาหรือศิลปากร ปีนี้ใกล้เคียงกัน เขาให้ส่งเป็นไฟล์ PDF เท่านั้นเขาไม่ได้รับงานอัปโหลด คือเขาไม่ต้องส่งตัวฮาร์ดแวร์ตัวจริง ขอแค่เป็น PDF เนาะหรือว่าถ้าเกิดใน Portfolio ถ้าใครไปได้ไปประกวดแบบระดับชาติประกวดแบบอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ว่ากันไปโอเค ตามนั้นเนาะส่วนตัววทบเนี่ยก็เหมือนกันก็เหมือนสอทอเลย เพียงแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของ Landscape เหมือนกันเลย 10 แผ่นแต่ Landscape จะมีสิ่งหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา เราขอเรียกมันว่า Letter of Intention เอกสารหนังสือ แสดงเจตจำนงเข้าศึกษา ความยาวไม่เกิน 1 หน้ากระดาษ A4 ก็เหมือนคล้ายๆ Statement of Purpose นะก็คือเราร่างไว้ว่าเราตั้งใจเข้ายังไง อะไรยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขในการเข้า คราวนี้มาดูเกณฑ์ในการคัดเลือก เกณฑ์ในการคัดเลือกเนี่ยพี่ขอพูดเกี่ยวกับสทกับวทบก่อน ว่ามันมีเกณฑ์อะไรในการคัดเลือกเนาะ เกณฑ์ในการคัดเลือกของสทเนี่ยเขาต้องการผลการเรียนเฉลี่ยสะสมเนี่ย20%แล้วก็เอกสารผลงานเนี่ย20%อันนี้ของสท5ปีนะสทบ5ปี แล้วก็ตัวคะแนน interview เนี่ย 10%อันที่ 4 ก็คือการแสดงทักษะความถนัดเชิงประจักษ์ต่อหน้ากรรมการ50%ก็คือการที่เราเข้าไปวาดเข้าไปทดสอบทางคณะเนี่ยวันที่เราสัมภาษณ์เขาจะมีบททดสอบออกมาว่าจริง ๆ แล้วฝีมือของเรามันตรงกับ portfolio ของเราหรือเปล่า หรือทัศนคติความคิดมันตรงกันหรือเปล่า ถ้ามันไม่ตรงเขาจะคัดเราออกทันที เช่นไปเอา port ของคนอื่นมาอะไรอย่างนี้เนาะนี่ของสทเรามาดูของวทบบ้างวทบมันจะเอาค่าน้ำหนักเป็นยังไงบ้างวทบจะเน้นในเรื่องเกรดเฉลี่ยสะสมเนี่ย50%เลย แล้วก็วทบเขาจะเน้นว่าเราเคยประกวดแบบมาหรือเปล่า มีประวัติผลงานการประกวดแบบหรืออะไรพวกนี้ยังไงบ้าง20%หรือถ้าไม่มีวันนั้นอาจจะเป็นการแสดง sketch design หรืออะไรในวันที่เราไป interview กับเขาเขาจะดูคะแนนตรงนี้ แต่ถ้ามีเอาไปด้วยแล้วแสดงด้วยมันจะได้คะแนนที่ดีขึ้น แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะ ต่อมาก็คือ30%เนี่ยคือการสอบสัมภาษณ์ ถ้าเขาค้นเจอว่ามันไม่ตรงกันเขาอาจจะอนุญาตคัดออก ซึ่งจริงๆ พี่เน้นย้ำมาโดยตลอดว่า portfolio เนี่ยมันควรจะต้องเป็นอะไรที่เราทำเองและตรงกัน มาถึงค่าเฉลี่ยเกณฑ์ของ Landscape อย่างแรกเลยเราจะเอา GPAX เนี่ย20%แล้วก็เอกสารผลงานด้านการออกแบบ ปีนี้เขาเน้นมากว่าเราได้ประกวดแบบเราได้อะไรไหม เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าเด็กคนนี้มันมีความสนใจ เดี๋ยวนี้เด็กยุคนี้ถ้าจะเข้ารอบ portfolio อะสนใจไม่พอทำงานอยู่ที่บ้านอย่างเดียวไม่พอ จะต้องเข้าประกวดแบบด้วย คือจริง ๆ การเข้าประกวดแบบการเข้าอะไรอ่ะมันก็เป็น สิ่งหนึ่งเหมือนกันที่มันจะบ่งบอกว่าเราเป็นคนที่สนใจและผลงานที่ส่งประกวดแบบมันก็ยืนยันอยู่แล้วว่าไอเด็กคนนี้มันส่งจริงๆมันทำส่งด้วยตัวเองมันก็จะคัดกรองได้ในระดับหนึ่ง3เนี่ยคะแนนเกณฑ์การ interview เนี่ยก็คือ10%เหมือนกับสททั่วไป4ก็คือการแสดงความถนัดเชิงประจักษ์เหมือนกับสทก็คือเช็คอะว่าฝีมือตรงกับ portfolio ไหมคราวนี้เรามาสู่สาขาภาควิชาที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานเรียกว่าสดใหม่เลยของเกษตรเนาะจริงๆอยากเรียกเป็นภาษาอังกฤษคือไม่แน่ใจว่ามันคือ product design industrial design แต่มันน่าจะเป็น industrial design มากกว่าในเชิงเนาะเราเรียกว่าสาขานวัตกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์เชิงบูรณาการเรียน 4 ปีทางคณะนี้เขารับ 15 คนอยู่ม.6 ต้องอยู่สายวิทย์เพราะว่ามีหน่วยกิตของวิทย์เนี่ยรวมกันแล้วไม่น้อยกว่า 22 หน่วยกิตแล้วก็มีกลุ่มการเรียนรู้คณิตศาสตร์เนี่ยไม่น้อยกว่า 12 หน่วยกิตผลการเรียนสะสมเนี่ย5ภาคเรียนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2.75 แล้วเหมือนกันเลยการส่ง port ก็คือมี 10 ใบต้องส่งในรูปแบบของ PDF คราวนี้มาดูเกณฑ์การคัดเลือกเขาจะมีค่าน้ำหนักในการวัดก็คือ GPAX เนี่ย 20% แล้วก็ Portfolio เนี่ยร้อยละ 40 Portfolio นี่ 40% เลยนะ และจากนั้นก็คือคะแนนของการ Interview คะแนนของการมาเช็คว่างานตรงกันไหมหรืออะไรการ test เนี่ยอยู่ที่ 30% แต่เนี่ยคราวนี้เขามีเพิ่มมาอีก 10% ด้วยกันอีก 10% ก็คือความสามารถพิเศษด้านอื่นๆคือผลงานเนี่ยเคยไปประกวดได้รางวัลอะไรไหมเคยทำโลโก้ได้รางวัลไหมเคยไปประกวดนวัตกรรมออกแบบสิ่งประดิษฐ์อะไร something แล้วได้รับรางวัลไหมก็จะได้รับการพิจารณาพิเศษอีก 10% เขาพยายามที่จะทำให้ portfolio กับตัวผลงานเป็นคนคนเดียวกันเนาะอันนี้ก็คือตัววิทยาศาสตร์บัณฑิตของสาขานวัตกรรมการออกแบบผลิตภัณฑ์เชิงบูรณาการเท่านี้แหละ สำหรับเกษตรเนาะเกษตรก็เป็นอีกมหาลัยหนึ่งที่เขาเรียกว่ามหาลัยสีเขียวมหาลัยสีเขียวคือธรรมชาติเกษตรอะไรอย่างเงี้ยก็นิยมในระดับหนึ่งแล้วก็เป็นความใฝ่ฝันของเด็กที่อยู่โซนแถวถนนพหลโยธินแถวอะไรพวกเนี้ยแล้วมีประวัติใช้งานแล้วก็เป็นมหาลัยที่สถาปัตย์ที่มีคุณภาพสูตรเนี่ยคุณภาพไม่ได้ต่างกับจุฬาไม่ได้ต่างกับศิลปากรและกระบังเลยถือว่าใครที่ไปชอบมนต์เสน่ห์ของมันก็น่าจะหลงรักความเป็นเกษตรโอเคขอให้น้องตั้งใจทำ port ตามเงื่อนไขที่พี่บอกแล้วก็ขอให้โชคดีครับ